หนึ่ง สอง สาม
หมูกระทะ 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 เย้
เขารู้แล้ว เราสั่งไปแล้ว เขารู้แล้ว ไม่ต้องบอกเขาหรอก
เก็บให้หมด
เก็บให้หมดไง ให้หมดเลย
สวัสดีครับ ก็มีชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยนะครับ มาเจอร้านหมูกระทะนะครับ เขาบอกว่า อร่อยราคาถูก แถมทานได้ไม่อั้นนะท่านผู้ชม ก็คือแบบว่า ดีที่สุดในโลกนี้ก็ว่าได้ท่านผู้ชม บาร์บีคิวไทยหรือว่าหมูกระทะบ้านเรานั่นเองท่านผู้ชม ก็เกิดกลายเป็น Soft power ของเราไปอีกอย่างหนึ่งก็คือหมูกระทะนั่นเองท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยมีโอกาสพาสมาชิกออกกำลังกายนะครับ มาเลี้ยงหมูกระทะนะครับวันนี้ วันนี้ครู Tatarr เลี้ยงหมูกระทะสมาชิกนะครับ วันนี้ปิดลานออกกำลังกายนะครับ พอ Tatarr บอกสมาชิกว่าจะพามาเลี้ยงหมูกระทะ แทบไม่มีกระจิตกระใจออกกำลังกายเลยท่านผู้ชม อยากจะมาทานหมูกระทะอย่างเดียวเลย ก็เลยต้องตามใจหน่อยก็คือ พามาเลี้ยงหมูกระทะตามที่ได้ตั้งใจไว้นะครับท่านผู้ชม ก็สมาชิกก็มีหลายรุ่นนะครับ มีตั้งแต่ 50 60 ปี 70 ก็มีนะท่านผู้ชม <laughs> มีหลายรุ่น บางท่านก็ฟันไม่มีแล้วนะ ก็ทานของอ่อนๆไปแล้วกัน เพราะว่าเคี้ยวอะไรเนื้ออะไรแข็งๆไม่ได้เนาะท่านผู้ชม หมูกระทะร้านนี้ก็จะมาเลี้ยงประจำนะครับ เพราะว่ามันมีความสะดวกหลายอย่างนะครับ ก็คือร้านนี้มันอยู่ใกล้ลานที่เราออกกำลังกายนะครับ ก็คือเดินมาก็ได้นะครับ ก็คืออยู่แค่ปากซอยนี้เอง แล้วก็จะมีบางท่านเป็นสวเนาะสูงอายุแล้วอะไรประมาณนี้มาไกลๆไปร้านไกลๆไม่ได้ก็คือมาหน้าปากซอยเนี่ยก็คือไม่ไกลมากอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็มีสมาชิกบางท่านที่ยังไม่อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็อยากจะไปทานร้านอื่นเนาะ Tatarr ก็เลยบอกว่าถ้าไปร้านอื่นน่ะสมาชิกบางท่านท่านก็ไม่มีรถเนาะแล้วก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยถ้าไปไกลๆก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับบางท่านเนาะก็เลยบอกว่าเอาหน้าปากซอยใกล้ๆบ้านตรงที่เราออกกำลังกายนี่แหละแบบว่ามันสะดวกดีแล้วก็มากันได้ทุกคนเนาะอะไรประมาณนั้นท่านผู้ชม
ตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาตาพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ช้อปปิ้งอยู่สนั่น สุดหูสุดออก ตาตาพาเที่ยว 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 ตาตาพาเที่ยว
เหมือนกันมันไม่แรงคนอื่นเขาแรงแรง
พี่เมย์จัดเลย
มันขาวๆไม่ช้อนที่พี่ไม่ได้กินนะพี่เอาช้อนกลาง
ได้นะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เจอกันใหม่
เจอกันใหม่งบหน้านะ งบหน้าเจอกันใหม่ เจอกันใหม่งบหน้า
เจอกันใหม่งบหน้า
พี่เอาอะไรมา
จักรยาน
มาน้ำไหมแก้วมานะเราก็อัดสามไป